อยู่กับผมมาพีท DarkLight เช่นเคยแล้วก็อยู่กับสามสหายป่วนเมืองครับกูวิ่งแล้ว
โอ้กูโดนยิงเอา
ถึงขนาดถอนเลยทีเดียวนะครับ
เนี่ยเกมนี้เขาไม่ให้ใช้ปืนยิงนะเว้ยเขาให้แบบเดินเข้าไปแล้วกด E เข้าไป
โอ้กูแดงเลยอีหาลาก
มึงบ้าพี่ไอ พี่ไอตามผมมาพี่ไอ
เอ้ย
ตามกูมา
โอ้ไอพีทมึงจะจ้ำไปไหนมึงรีบไอพีท
กูดับปะเตบ
เอ้ย
ตายไม่กลัวกลัวดาวู
ก จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยเพื่อน
แอบ ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูอะไรกันวะเนี่ย
อันนี้ระดับอะไรเนี่ย
มาไวไปไว
เฮ้ยนี่ระดับอะไรเนี่ย
ลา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 
กูหมุนได้ด้วยกูจะบอกให้
ลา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  วีสปินไรอ้าวโดนยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยความหวังเราวิ่งมาแล้วเว้ย
ไอ้ความหวังไอ้เหี้ยมาก
ทำไมความหวังเราเป็นอย่างนี้วะ
ความหวังแม่งเหี้ยเหลือเกิน
ความหวังวิ่งมานอน
เอาดารัสเป็นไรครับดารัส
เฮ
ดารัสยังมึนๆอยู่ดารัสมึนๆ
้
ดารัสแม่งมึนๆแต่ความหวังนี่แม่งแบบดับไปเลย
มึงเมื่อกี้อะไรตรงนี้วะ เฮ้ยดาราดาราดารา
แล้วผู้หญิงมันมาหาอะไรตรงนี้
อ้าว
เดี๋ยวกูถ่วงเวลาให้
มายืนจูบปากไงไม่ได้แปรงฟันมาเมื่อเช้า
ไปดิ
เอา เสือกช่วยได้อีกนะโอ้3
ว้า แม่งคิด
นาที
2 นาที3 นาทีพี่ไอ้ยึดไปก่อน
เอ้ยเอ้ยพีทตรงนี้ไม่เอานะตัดทิ้งตัดทิ้ง
ไม่ทันแล้วมึงอัดไปเลย
โอ้
คุณดู ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยกูเวล3ว่ะ
เฮ้ยเออ
ประสบการณ์จากภาค2กูเยอะไอ้เขามีแต่เล่นภาค 1แล้วค่อยไปเล่นภาค2ไอ้เหี้ยนี่กูเล่นภาค2แล้วมาภาค1
ประสบการณ์นะ แม่งก็คนละแนวเลยฮะ ไอไดโนเสาร์ไอ
เราเขาเรียกว่าอะไร
พี่ไอแม่งกะโหลกนี่หว่า
แบบ พี่ไอแม่งโคตรซุ่มอ่ะ
กูให้บอทกันแป๊บนึง
พี่ไอวิ่งเลยพี่ไอเลี้ยวขวาวิ่งเลยเลี้ยวขวาเลยตรง
อีก2 นาทียันไว้ให้ได้นะพี่โอ้โหถ้ายันไว้ไม่ได้เนี่ยมึงตุ๊ดนะ
ไม่ได้ กูต้องรอพวกมึงก่อน
มึงเป็นตาลลุดนะเว้ย
กูจะปล่อยสายฟ้า
อีก2 นาที
ความแม่นกูสูง
คลิปยาวไม่เป็นไรกูแปลงไฟล์ได้อยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โหดารา
แต่ดารานี่มันไม่กลัวหายเลย
มันเป็นบอทมันไม่มีวันตาย
โอ้ ย1 นาทีกว่าเนี่ยพระพาเถอะรอไปนาทีครึ่ง
มี
ไม่ครึ่งสิ50
นาที40แล้ว1 นาที 40รอไป
นี่ยังอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ พี่ไอ้มึง
เยี่ยม
มองแมงสาบอ่ะ
กูไอ้นี่ไง
พี่ไอ้แม่งอย่างซุ่มอ่ะไอ้เหี้ยซุ่มแล้วเนี่ยปอก
ดูเขายิงอย่างนิ่งอ่ะยิงเพื่อนตัวเองนะโอ้โหโหดมาก
ไอ้เหี้ยก็มันมาขวางอ๋อแม่นชุด
อ๋อพอดูนะดูนะ
หลบหลังต้นไม้พี่ไอ้มันกลับไปหลบที่เดิมเหอะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เกิดกันหรอกทีนี้
มึงดูนะวิทย์เอาไอ้เหี้ยพี่ไอ้มาสองตัวพี่ไอ้ ดูนะดูนะตอนพี่ไอ้เขาออกเขาเดี๋ยวเขาออกไป
อย่าเข้ามาอย่ามา
ดาราเขา
ยิงเว้ย
ยุ่งกับกู
กิ้งใหญ่เลยเว้ย
อย่ามายุ่งกับกู
มี
ตอนตลาดปีนหาเลยวะ
ปีน เอ้ยโอ้เป็นงาน
อ้าวยิงผู้หญิง
ดารา follow
ยืนแบบ
อ้าวยิงคนตายไอ้เหี้ย
กู
เห็นอย่างนี้ก็จริงนะแต่โอ้จะร้ายไม่เบาโอ้เป็นไงยืนบวกไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวสักพักนอน <laughs> นอน
เร็วๆดิ วิ่งพลาดเลย
มีกิ้งด้วยเหี้ย มีกิ้งด้วยสัตว์มึงจะเก่งไปแล้ว
มันกิ้งยังไงวะกูอยากรู้
เฮ้ยไม่ได้มันได้เฉพาะบอท
ตอน นี้เราแบบตอนนี้เราไม่ได้มาเล่นโชว์แล้วแต่ตอนนี้เราเป็นสารคดีชีวิตดารา
ผม แต่ละคดีชีวิตบอท
เขาเป็นคนที่ไม่ห่วงกูเลยครับเขาเดินบู๊แบบไม่ห่วงกูเลยกูยืนอยู่
ชีวิตบอทเนี่ย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคลิปหน้าคลิป3ผมว่าน่าจะเป็น The Killing น่าจะเข้ามาเล่นด้วย
อ๋อ The Killing
แม่งดาราแม่งกิ้งอย่างเดียวไอ้เหี้ยเลยกิ้งลูกขนุนเลยสัตว์
มึงเกิดกันยังวะฮะ
เฮ้ยผมเหลือ24วิ ดาราอย่างนิ่งอ่ะ มึงดูพี่ไอ้ดิ แปะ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  ยิงเป็น dubstep เลยเหี้ยแปะแปะแปะ
อย่ามายุ่งกับกู
ไม่ยุ่งได้ไงผมมองตัวพี่อยู่อะ
อย่ามายุ่งกับกู
แปะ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 แม่งเนี่ยยิงประทัด
กลัวตำนาน
เอ้ยเราจะเกิดแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เร็วกูรอพวกมึงครับ กูเพิ่งเวล 3กูทำอะไรไม่ได้ได้ไม่มาก
สอง วิหนึ่งวิ ศูนย์วิกูเกิดแล้ว อ้าวจอดับ
เอ้าทำไมพีทเกิดก่อนวะ
เย้
ยอมไม่ได้เกิดด้วย โอ้โหมาเกิดพร้อมกับพี่ไอ้
<laughs> ไม่ได้เกิดด้วย
วางเลือดให้กูหน่อย
เป็นไงเรามาแบบจู่ๆก็มามุงกันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่เอ้ยอย่าเพิ่งวางเลือดตรงนี้นะเดี๋ยวพาวิ่งวิ่งตามมา ถ้ามึงคิดว่าตีนมึงไวมึงตามกูมา
วิว ไอพีทไม่ยิงเคลียร์มากไงวะตรงนั้นมันเยอะนะเว้ยเฮ้ย
ไม่เคยเคลียร์ให้ชาวบ้านหรอก
โอ
อ๋อกูติดเสาอ๋อ
้ ดาวไปแล้วหนึ่งคน
เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ไอ้ทำใจเย็นๆไว้หายใจช้าๆหายใจช้าๆพี่ไอ้
กูก็ตายหาพอดีหายใจช้า
เดี๋ยว <laughs> หายใจช้าๆไว้ โอ้ยโอ้ยศัตรูมาทั่วจัตุรทิศเอาดาวอีกคนแล้วพีท
โอ้ย
<laughs> หาที่หลบดีกว่ามั้ง
เฮ้ยปล่อยบอดมันมึงไปหาที่หลบกันเลยปะ
อุอุ
โอ้ เอากูไปอีกเหรอ
อุอุ อุ
อย่าฝืนรังสังขารกูเลยโอ้ไปูจับ
อู อ อูจำแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นดาวหน้าที่หลบพับผ่าเถอะมึงยิงกูใช่ไหมโมโหโก้ไม่เอาไม่เล่นด้วย
ไป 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 โอ้โหเต็มหลังกูอ่ะบุอ่ะ
พีทกูดาว
กระดึบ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 
กระดึบพ่อมึงสิครับ
กระดึบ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 
จะตายแล้วบ๊ายบายโอ้โอ้
กระดึบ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 
อ้าวดาวอีกคนนึงแล้ว
เกมแมปเนี้ยมันมาราธอนกูถึงไม่ชอบ
ไปพีทมึงไปหลบก่อนไป
มึงลงไป ถังน้ำมันอยู่ไหนวะ ตรงนี้กูต้องรับ
ไปหลบในตู้คอนเทนเนอร์น่ะไปยืนมุงในฝูงชนเราเป็น assassin แกล้ง
ไอ้กระสินถือปืนไอ้เหี้ย
แล้วกูล่ะ bye bye โลก โอ้
ลาก่อนโลกกระสวยโอ้โหแม่ง The Matrix ชัดๆฉายเดียว
ร้อย ไปต้มมาม่าแป๊บนึงนะ3 นาทีอ่ะ เอ้ยไม่ได้เราพูดมาม่าไม่ได้เราต้องพูดว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โอ้โห 3 นาที
อ๋อมันค้างโฆษณาใช่ไหม
เออ
ห้ามพลาดพิง
บ้าผิด เฮ้ยรถถังน้ำมันอยู่ไหนวะ
แล้วมึงใส่หน้ากากอะไรมึงเนี่ย
หนอหน้ากากหมา ก็ผมบอกไงบอกว่าผมบอกผมขอเลือกหน้ากากแม่งไม่มีใครมาฟังกูเลย
นั่นถังน้ำมันอยู่นั่นอ่ะ
อุ้ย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 
กูจะ โอ้ยสโมกบอม
มันมีทหารมายืนตดข้างๆมึงอะพีท
ผมไม่ยอมไงเป็นพี่ผมรู้ว่าพี่ไม่ยอมเหมือนกัน งั้นกูต้องไป
เอาเผามันแล้ว
ออกจากไฟดิพี่
อย่างนั้น
มึงก็โดนยืนบนไฟ
เดี๋ยว
กูต้องไป
ทำไมเอา
ก็สุก
ตดกลับ กูต้องไปตดกลับอู้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวก็สุกหรอก
มาดิแน่จริงมึงมา
ไอพีท
กูวิ่งอ่ะมาดิ มึงมากูไปแน่จริงอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เอ้ยพีทเนี่ยไอ้ support เนี่ย
รอฉันหน่อยรอฉันหน่อย
ไอ้1:48นั่นมันคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเสียงโอ้โหโอ้โหเห็นใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหมถ้ามึงเห็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว skill เหล็กด้วยไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
โอ้โห
ทุกคนเหลือกันกี่นาทีครับ
เหลือกันนาที50ใจเย็นๆไว้พีท
สอง กูเหลือ 2 นาทีว่ะ
นาที 50โอ้ย ไอพ่อคนหล่อละครับ
อีกนาที 50 เอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรเลือดมันยังเต็มอยู่นี่
มาดิมึงเข้ามาอุ้ยแม่งยิงทะลุตรงนี้เลย โอ้โหมึงได้ยินเสียงไหมมึงได้ยินเสียงไหม
วิ่งกลับไปที่ first aid
เนี่ยยิงดักด้วยโอ้ไม่พีท
บาเรลมาแล้ว
มันต้องใช้น้ำมัน
โอ้โหโดนยิงอยู่นะโดนยิงอยู่นะปิ้วปิ้วปิ้ว
ถังน้ำมันในถังอะ
เอ้ยมึงยังไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง
9 นาฬิกาสวัสดยิงเองอยู่เนี่ยโอ้โห
มึงอย่าออกไปไหนเลย
ยิงไม่เข้าหรอกกูเนื้อกู หนังเหนียว เคี้ยวยาก โอ้โหหมวกแม่งปิวเลย เอ้ย skill เด็ก skill เด็ก
ใครไปฆ่า civilian วะ อย่าให้รู้นะ
มีอะไรบอกผมแปลงไฟล์นี่เสร็จแล้วนะ
ไฟเมื่อกี้เหรอ
Payday อะ Payday อันแรกอะ ผมพอมันเพิ่งดังตึ้ง
เดี๋ยว
โอ้ย เฮ้ยมึงเหลือกันกี่นาทีไอวิทย์มึงเหลือไม่กี่วิอ่ะมึงมาช่วยกูเลย
อีก40 วิ
เหลือหนึ่ง
ใจเย็นๆไว้เดี๋ยวมาม่าใกล้จะกินได้แล้ว
กูเหลือ1 นาที
กูตกใจด้วยหนึ่งวิ
เหลือ1 นาทีเอ้ยเอาดิเอา50 วิแล้วเอา เข้าไปโอ้เป๊ะปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะเหมือนคนเอาลูกแก้วมาปาใส่กันอะ
กูนัดพี่เบิ้มกูมาแล้วมึงมาจะหมัดจะมวยจะกล้วยอะไรก็มาถ้ามึงมากูวิ่งมาดิมาดิ
แน่นชุด
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
อีก20 วิไอ้กล้วยบดใจเย็นๆไว้
นั่นไง แน่นชุดภาคนี้มันดูแบบอ่อนแอจังวะ
กูยิงหมวกปิวเลยกูยิงหมวก
เอาดิ เฮ้ย เขาช็อตกันมาไงวะ
มันต้องเล่นไปเรื่อยๆไหม
เออ
เฮ้ยแต่เกมนี้มันเก็บปืนในพวกตำรวจที่มันตกอยู่ไม่ได้ใช่ไหมพีท
มึงรู้ไหมว่า shotgun กูได้มาตอนกูเลเวลอะไรกูได้มาตอนเลเวล51เอ้ยเลเวล49ดิ ประมาณนี้แหละ
จอมืดโอ้ยพีทกูมาเว้ยเอ้ยโอ้
เอ้ยเดี๋ยวก็ตายกันหาเลย
ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
อีก10 วิกูอะ
มันอยู่ฝั่งโน้นถังน้ำมันอยู่ฝั่งโน้น
ไปเก็บถังเลยบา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 ย
ไม่มีอะไรมาฆ่าข้าได้
กูเป็นกัปตันทีม
กัปตันทีมนะกัปตันครับกับ
มีทีมกัปตันใส่ใช่ไหมราคาประมาณคีหนึ่งใช่ไหม
ทุย
ขายได้แพงอยู่ถ้าเป็นอันอยู่ชั่ว
มาแล้วฮะ เอากูอยู่ที่ไหนเนี่ยอ้าวไม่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 อย่าทำร้ายกูเลยโอ้โอ้เจ็บเจ็บ
ว่างๆถ้าเจอก็ทักกันได้นะ
โอ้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 
สติ๊กเกอร์อิ
สวัสดี
โอ้
สโทและสติ๊กเกอร์
เฮ้ย
ลักกี้
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเจอพวกเราในทีมฟอร์เทสสองคนนี้
skill เลย
โอ้ skill เหล็กแม่ง
ใช่ไหมลูกพี่ไอซ์
ไม่ใช่
กูจะเอาเลือดทำไมเลือดกูเต็ม
อ้าว
โดยเฉพาะผมนะเล่นทีมเซนได้กากมากอย่าชวนกูแล้วกัน
ดูหน่วยแม่นปืนกูขอนัดเดียว ถ้ายิงออกเลย10 นัดกูขอนัดเดียว
เฮ้ยไก่ร้อนนะไก่ร้อนนะเว้ยสุกแล้ว มันร้องแล้วเออพี่รู้เปล่า
ก็เอาออกมากินดิพีทเนี่ยกำลังหิวพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวเรียกตำรวจมากินด้วยก็ได้เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย ไอวิทไอวิท ไอวิทไอวิทมึงได้ยินมันร้องปะ
ไปเอาข้าวเหนียว
ไอวิทมึงได้ยินมันร้องปะ
ได้ยินอยู่แม่งร้องทรมานพอ
เมื่อ
อืมมันร้อง
สมควร
มันร้องเพลงนี่เว้ย
ทรมาน
น่ากลัวมาก
สุขกันเถอะเราเสาไปทำไม จะ สุขกันเถอะเรา
สุก
เฮ้ยกูโดนยิง
สุขอะ กำลังสุขอะสุขกันเถอะเรา
แม่งยัดกูรัวๆเดี๋ยวกูไปละ
อันนั้นมันหมายถึงสุกขอไข่เว้ย
อันเหรอ คนละสุขนะ
เออ
เฮ้ยถังน้ำแมน
อ้าวกู
ไป
อีกอันนึง
ไม่เจอ
หาแก๊สโซลีนเออเยี่ยมพี่ไอซ์
กูเจอแต่แก๊สโซฮอล์ว่ะ
ไอซ์
ไอ้ skill เลยเฮ้ย ยิงไม่ตายตบแม่งตบไม่ตาย
บุมบุมวามวอม
skill เลยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนช็อตเฮ้ย
ไหนไหนใครช็อตเพื่อนกูโอ้โหมึงใช่ไหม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 
ยิงไม่โดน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 ลูกกระสุนหมดแล้วกูโดนยิงแล้วกูยิงไม่โดนแต่ตอนนี้กูโดนยิงนี่เป็นไงเป็นไง
ดูมีตำรวจมาลักไก่แบบมาอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์ดู
คำสอดคล้องมาก
โอ้รู้สึกจะมีคนทำเพลงสกิลเหล็กมายืนยิ้มอยู่ตรงนู้นนะเห็นมาพีท
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงตายยากจังวะ
เฮ้ยมันอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์
โอ้มันมาจากข้างบนว่ะ โอ้ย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  โอ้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 
ไอวิทย์ข้างหลังหน่วยสวอต
ไปละ
ลงไปหมอบหน่วยสวอตแล้ว
สวาดเว้ยสวาดเราเรียกกันไทยๆก็ได้เนาะ
ลงไปหมอบ อ๋อต้องพูดกันไทยๆนะต้องมี
ไทย
X ไม่ต้องมี accent นะ อ้ว
ๆใช่ไม่ต้องมี accent
accent
ต้องใช้ภาษาไทยให้ชัด
มึงไทยไม่ชัดเลย
ผมเป็นคนใต้
คนตายเฮียอะไรพูดได้
คนตาย อ่ะ ตกใจไข่แทบหลุด
เป็นคนไทยลูกครึ่ง
ลุกขึ้นอะไรครับเศษฝรั่งฮะ
โอ้ยไม่ใช่เซตฟรัง
แต่เป็นฝรั่งเศส
อืม
แม่ผมนี่คนไทยพ่อผมนี่ไม่ต้องพูดถึง
คนอะไรครับ
พม่า หลอกหลอกหลอกอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
อ้าวเฮ้ยฮิวหมด
เฮ้ยไก่ออกมาแล้วไก่ออกมาแล้วเฮ้ย
ตอแหล
ไก่แดกได้แล้วไก่แดกได้แล้วไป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 
ไก่สุกแล้วเฮีย
ไหนเอาข้าวเหนียวมาดิพี่ไอ้แหม
ไปเอาไก่
เฮ้ยข้าว
กินไก่ไม่มีข้าวเหนียวอยู่ไม่ได้
เหนียวไม่มีถุงเดียวเองเว้ย
เนี่ยตอนนี้แหละกูกำลังไก่เลยเนี่ย
เหรองั้นคงต้องแย่งกันกินแล้วล่ะ ขึ้นในไก่น้อยเดินต่อไป เอ้ยเอ้ยโอ้เวล10แล้วเว้ยเฮ้ย เป็นเรื่องที่งามมาก
เร็วๆกู reload ลูกกอกอยู่เว้ยลูกซองอยู่
ไปไปไอ้แมทไอ้คนหักหลัง ไอ้คนขี้ขโมย
หักหลังก็ต้อง
คือมันลดความใช่ไหมตามเนื้อเรื่อง
ใช่ครับ เฮ้ยผมมีอะไรบอกว่ะ
ไป
ผมต้านงี้ไม่อยู่อ่ะ ผมปวดขี้ พม่าเขา กรุงแล้วเฮ้ยพม่าเขากรุงสี่แล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมันยิงจากด้านหลังมายิงจากไหนวะโอ้
นี่ไงกูเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ทำเนียนเลยไอ้สัตว์ เขย่าเขย่าลูกซองเขย่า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 
โอ้โหแมวข้านี่ไม่รู้งานเลยจู่ๆก็เดินมาร้องโธ่เขาอัดกันอยู่
เฮ้ยแต่ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยินเนี่ยแสดงว่าข้านี่ก็บ่นเก้อเลยดิเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวตำรวจมันจะมาทางนี้ใช่ป่าวะ
แต่ของกูเสียวอยู่
ถูกครับ ไป standby กันไว้ก่อนได้เลยตอนนี้ เอ้ยใครก็มาแอบอยู่เงี้ยใครเนี่ย
เฮ้ยแล้วมึงไม่มีใครไปสั่งมันเลยเหรอ
อ้าวไปซักบัตรเซ่
ไปไปโกโก้ครัน
มึงใครเนี่ยใครมึงใครครับมึงใครเนี่ยมึงใครมึงใครมึงใคร
ไม่มีโอวัลตินด้วย skill เล็ก โอเคเรียบร้อยตายหามแล้วเป็นไง
เพื่อนๆไม่มีอะไรมากกูจะตายแล้ว
โอ้หมวกกับปิวเลย
ไม่มีอะไรมาแค่กระเป๋าแค่อยากจะบอกว่ากระเป๋าบริวารอยู่ตรงนู้นเนี่ยครับ อุ้ย
ไม่มีอะไรมาก แกจะบอกว่านั่งเล่นเกมอยู
อุ้ย Splinter Cell
่
ระวัง Splinter Cell มันเอาไม้มันตบมึงทีนึงนี่ลงไปนอนเลยนะ
ไหนไหนใครเถื่อนแถวนี้แสดงตัวสิ
เถื่อนไม่เถื่อนไม่รู้แต่ที่รู้ข้ากูมีระเบิดมึงเละ
ข่าวว่าแจ๋ว ไอ้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตอ่ะฮอตอ่ะ
จะทำให้ท้าไฟ
ข่าวว่าช่วงนี้ร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม
เปิดประตูดิมึงสั่งมันเปิดประตูดิ
ไป
ไปเร็วไอ้แมทอย่าสำออย
let's go
ไอ้แม็กนายเป็นตุ๊ดเหรอ แม่งเอาหัวมงแม่งเอาหัวมงเนี่ย ใครก็ได้สั่งมันมา
โอ้จะเอา
แล้วไม่มีหมาตัวไหนสั่งมันมาเลย
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอา โอ้ย
นั่นไง
ใครเขาลงไปดาวอัดหน้ากูเลยวะเนี่ยโอ้โหค่ะ
ไม่น่าวิ่งไปบวกเลย กูไม่น่า อะไรวะใช้สัญชาตญาณดิบ
ยิง cover ไว้ให
พี่ไอ้สั่งมันด้วย
กูนั้นชุดเย็ด
โอ้ย บักชุดหนัก <laughs> เดี๋ยวเราเรียกแน่นชุดเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปเรียนแบบตาเอกอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครได้ ตาเอกตาเอกอ๋อเขาแก่ไปแล้วว่ากันเถอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไรเฝ้าไรเฝ้า
อย่าเข้ามาในรูเนี่ยที่มันแน่นชุดมันออกมา
ไรเฝ้า ไรเฝ้าลูกกระสุนกูหมดแล้วครับลูกซองกูอะ หมดก็ลงที่มึงใช่ไหม
ไปไปมันต้องไปทางนี้ใช่ป่าวบอท
ใช่ใช่
แน่นโล่
กูมีลูกกระสุนอยู่โอ๊ยแน่แน่นแล้วแน่นแล้วลูกกระสุนหมดแล้วครับ มีลูกกระสุนให้กูเบิ่งไหม
ไป
เลือดกูก็ใกล้หมดแล้วครับอุ้ยอุ้ย
เยี่ยมที่สุดกระสุนหมดเป็นข่าวดีมากเพื่อนพบผ่าเถอะกูเหลือ4 นัดเนี่ยโอ้โห สงสัยต้องพกกระจุย
โอ้ชิดชิว
พกส้นตีนอะไรยิงคนเหลือเกิน
เฮ้ย มีอะไรก็มีใครใช้ระเบิดมาระเบิดม็อบแม่งนี่
อันนี้ใครมีระเบิดก็เอาสิ
แม่งตั้งเป็นม็อบเลยครับม็อบเสื้อเหลือง้เนี่ย
โอ มาแล้วโอ้สปาร์ตัน
ไอวิทไอวิทยิงไอวิทไอวิทยิงหลังไอวิทยิงหลัง
<laughs> มันมาพร้อมกับโล่
ลีโอในดัตนี่วะ
<laughs> ข้างหลังอ่ะช่วยก่อน
ลีโอในดัตนี่วะ
โอ้โหจะว่าไปถ้าข้าวิ่งไปตายก็ดีเหมือนกันนะตอนนี้ถามว่าทำไมนะเหรอจะนั่งกินผัดกะเพราชิวๆคนเดียว
แล้วก็ปล่อยให้พวกคุณลบ
แล้วมันก็จะถามกันอีกคนดูก็จะเม้นกันตอบกันว่าอ้าวตอนแรกไหนมึงบอกมึงจะแดกมาม่า
มึงขี้เกียจเล่นขนาดนี้เหรอ
ไหนตอนแรกมึงจะแดกมาม่าทำไมจู่ๆกลายเป็นผัดกะเพรา
อ๋อเรื่องมากไอ้เหี้ย
ไอ้ทำไมเมื่อกี้เลือดมึงเขียวๆทำไมเลือดมึงกลายเป็นสีแดง
เออมึงมาดูเลือดกูก่อนดีกว่าไหม แคบมิดอะ
เออ
เฮ้ยลูกกระสุนก็เหลือ9ไอ้เหี้ยลูกกระปืนอื่นไม่มีมีแค่กระบอก
เอ้ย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 โอ้ อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้เลยตำรวจพรุ่งนี้เอ้ยตำรวจ
เอ้ย ตำมาหนวดคอง
โอ้
เฮ้ยสั่ง
ยดุ
ไอ้นั่นไปเลยสั่งไอ้นั่นไปเลย
จริง
ล่อโอ้แจมแมว
สปาร์ตัน
โอ้โหโอ้โห
ได้ข่าวว่าเถื่อน
เอ้ย เอาชิวมาบังหน่อย
ไปดิวะทำไมไม่เดิน
ทำไมมี พี่ไอ้มึงบอกเอ้ยพวกมึงอะดาวเลยดาวเลยเดี๋ยวกูยิงมึงแล้วกู
บอกแล้วกูบอกแล้วบอกแล้ว
เสีย ESP ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ของอย่างนี้บอกให้ล้มไงบอกให้ดาวลงไม่ใช่มึงไป
แห้งลงมาสะดุดนายตาย
ขอกระสุนหน่อย
เอ้านั่นไงงามไส้ยิงไปแล้วหนึ่งที
โอ้ย
เจ๊พี
อ้าว
โอ้โหลงไปนอนแบบ
ใช้ช็อตกันปืนสั้น
นี่แหละ
นั่งกินผัดกะเพราได้กลิ่นแล้วอดใจไม่ไหว
เฮ้ยมึงลงไปนอนที่เฮียถ้ามึงไม่นอนเดี๋ยวกูนอนเองอะ ตาย ไปเลยมึงไปมึงไม่ต้องมองหน้ากูมึงไปเลยไปฝ่าดงกระสุนคนเดียวเลยไป
โอ้โอ้ยแม่งลงมานั่งเลย
อร่อยจริง
ขึ้นไปเคลียร์ทางหน่อยขึ้นไปเคลียร์ทางหน่อย โอ้พวกมึงเอาปืนหนักๆกันนะเวลเยอะๆอะมึงของเยอะ
อย่างงี้ก็กูอีกอะ
Payday ภาคนี้แม่งแบบต้องเน้นเวลอย่างเดียวเลยวะ เล่นภาคสองแล้วมันแค่ซื้อปืนเถื่อน
ชิวชิว ตอนนี้มึงไม่ชิวแล้วมึงตาย แต่กูยังชิวอยู่หรือเปล่านะเพราะดูเลือดดูจากอาการเลือดกูก็ไม่ชิวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าพยาบาลหมดแล้ว สั่งมันเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ข้างหน้าให้กูเป็น คน sniper เฮ้ยตายห่าเฉย เฮ้ยตรงนี้มันต้องเคลียร์ตำรวจให้หมดนะไม่งั้นฮอมันจะไม่จอด
หมอบดิวะ
ต้องเคลียร์ตำรวจให้หมดไม่งั้นฮอไม่จอดฮอแม่งเรื่องมาก
มันจะ cover อะไรนักนะมันกระแดะดิทีมมันขับรถออกมาคว่ำเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครด่าเลย เออ เดินแค่รับลูกปืนลูกสองลูกเป็นไรวะฮะ
กูนี่รับเป็น10รูปแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตกใจเงียบไปทำไมเมื่อกี้นี้ผู้มีอุปการะคุณต่อชีวิตเดินมาในโต๊ะ
ทำไมครับ แม่ มาใช่ไหมครับ
โอ้โอ้ มาแล้ว
ว้าว สมวิญญาณมัน
ท่านแม่ที่เคารพนั่นเอง
เฮ้ยระวัง
โอ้โอ้โอ้
ไป เฮ้ยกูจะตายอยู่แล้วพี่น้องอ๋อข้างหลังมึงเพชร
ไข่ดาววะโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยนั่นมันไข่ดาวนี่หว่า
ระวังมึงโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ช่วยเองช่วยเองไป
ยิง
เอื้อ
ยิงคุ้มกัน อ้าวไม่ทำแง่พีทเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Holy shit อ้าว
อะไรวะ
โอ้จะจบอยู่แล้ว
เจ๊งเลย
โอ้แม่งจะจบ
อย่างนี้มันต้องกินผัดกะเพราย้อมใจ
โอเคขอจบ part 2ไปกินผัดกะเพราให้อร่อยนะมิตร